ยวเพราะว่าถ้ามันได้อาหารสมบูรณ์เนี่ย ทุกคนสังเกตเลยนะครับ ใบมันจะเขียวจะหนา มันจะไม่ค่อยเหลือง สังเกตได้เลย มันจะเอากรองแสงแล้วไปปรุงอาหารได้ดีมากเนี่ย ทุกคนดูนะฮะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย
เป็นเลี้ยง
พืชใบเชิงเดี่ยวเนี่ยใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยนะครับ พวกเนี้ยมันจะสมบูรณ์มากๆเนี่ยนะฮะนี่ครับ นี่เห็นไหม
คือมันได้อาหาร
นี่
ก้อยก้อย
นะครับ
เอาพี่เขาหน่อย ไปนั่งหน่อยแกปวดขายืนนานไม่ได้
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราพวกเรานะฮะ พี่เขาก็ทำงานหนักมากเลยนะฮะนี่ก็เป็นเศรษฐีนีนะฮะ หมู่บ้านนี้เลยนะครับ แล้วก็อยากฝากท่านผู้ชมไว้ครับว่า แร่ธรรมชาติแล้วก็บีโกอีออนพลัสเนี่ยมันช่วยให้พืชของเกษตรกรเนี่ยนะครับพืชของเกษตรกรเนี่ยมันสวยอย่างนี้พี่แทนภูมิใจแทนเนาะ
ครับ
เพราะพี่แทนก็มาด้วยใช่ไหม
มาด้วยมาดู
พี่เคยเจอไหม พี่แทนเคยเจอไหมอ้อยแบบเนี้ย
ยัง
ถามจริง
ยังต้องศึกษาเยอะครับ แต่คือแปลกใจว่าลักษณะคือมันใบใหญ่ขนาดว่าเป็นอ้อย ปลูกใหม่ แต่เป็นตอสามแล้วตัดกิ่งพันธุ์เพื่อมันเป็นการ
เพื่อเอามาปลูกเพื่อเอามาปลูกเป็นอ้อยตอแรก
ใช่ ใช่
ผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละ แล้วก็งงเหมือนกันไปมาทั่วประเทศไทย ผมก็เพิ่งเจอนี่แหละ <laughs> ว่ามันขนาดนี้นะ และที่สำคัญครับทุกคน พี่แทนเนี่ยจบแม่โจ้ แล้วพี่แทนก็ไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้ด้วยใช่ไหมว่ามันจะสวย
ครับ
พี่แทนเคยไปเจอไร่อ้อยมาแบบนี้เยอะไหม
พอประมาณครับ
พอประมาณแต่
ไปเคยดู
แต่ไม่เคยเห็นลักษณะนี้ใช่ไหม
ไม่ดูในโรงการปลูกครับ
อ๋อ แต่ไม่น่าเชื่อเนาะว่าอ้อยตอสามที่เอามาปลูกเป็นตอแรกมันจะสวยขนาดนี้ถ้าผมไม่เห็นรูปที่พี่แทนได้ดูผมไม่เชื่อนะเนี่ย ผมไม่เชื่อจริงๆนะผมไม่เชื่อเลย เพราะฉะนั้นผมฝากไว้นะครับว่า product ของเราเนี่ยนะสองตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแร่ธรรมชาติชนิดเม็ดเนาะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับบีโกแบบซองเนี่ยแบบกล่องเนี่ยนะฮะเนี่ยสองรายการเนี้ย ฝากไว้นะครับ เกษตรกรท่านไหนเนี่ยที่สนใจหรืออะไรยังไง คนที่ส่งคลิปนี้ส่งลิงก์นี้ให้ท่านเนี่ยนะครับท่านสามารถที่จะสอบถามปรึกษาเขาได้เลยครับ เขาจะให้องค์ความรู้ท่านให้แนวทางของท่านในการใช้ให้ผลผลิตอย่างนี้เนาะให้เติบโตแบบนี้ อันนี้ยังไม่ถึง2 เดือนเลย อะไรจะมันขนาดนี้มันสูงเกินผมแล้วพี่แทนสูงเท่าไหร่
178
178ผม171พอละฮะ
169
169ท่านอ้นเท่าไหร่
176
แล้วดูเนี่ยมันสูงท่วมหัวเราเลยฮะ เดี๋ยวเราจะตัดต่อภาพเข้าไปให้ดูว่าก่อนหลังมันเป็นยังไงเนาะนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะพี่แทนท่านผอแล้วก็คุณอ้น แล้วก็คุณนายก้อยนะครับ แล้วก็พี่ลำไยนะที่อยู่เบื้องหลังด้วย แล้วก็คุณอุงนะฮะตากล้องของเรานะครับที่ได้มาถ่ายรีวิวนะครับไร่อ้อยที่ใช้แร่ธรรมชาติแล้วก็บีโก ผมฝากเอาไว้ครับว่า Product ดีๆ ในประเทศไทยของเรายังมีอยู่ครับ ฝากทั้งสองแบรนด์นี้ไว้ด้วยนะครับ ระหว่างแร่ธรรมชาติชนิดเม็ดนะครับ แล้วก็บีโกรอีออนพลัสนะฮะ สูตรไอออนิกฟอร์มูล่านะครับ เพราะอยากให้เกษตรกรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้จริงๆ แล้วก็ไร่อ้อยสวนนี้เราจะพยายามเก็บรีวิวไว้จนกว่าจะเก็บเกี่ยวเนาะว่าเห็นผลผลิตได้กี่ตัน 9 ไร่เนี้ย พี่ลำไยบอกว่าหน้าบ้านน่ะได้ประมาณ 70 ตัน เดี๋ยวเรามาดูกัน ลุ้นหนักมากครับตอนนี้ว่าถ้าเกิน 70 ตัน ผอ. คิดว่าไงฮะ
ก็น่าจะเกิน
โอ้โห เกินไหม อ้าว พี่แทนคิดว่าเกินไหม
เจ้าของไร่เนี่ยยังบอกว่า 250
ยิ่งใบใหญ่มันยิ่งปรุงอาหารได้เยอะ ใช่ มันยิ่งเอาเลี้ยงไปลำต้นได้เยอะนะ แล้วผมมั่นใจว่าจะได้เกิน 70 ตันแน่นอนครับ วันนี้ที่เรามาคือวันหวยออกพอดี วันที่ 16 เดือนอะไรครับ
มีนา
เดือนมีนาคม เดี๋ยวอีก 3 เดือน 16 เดือนเมษา พฤษภา มิถุนา ประมาณกลางเดือนมิถุนา เดี๋ยวเราจะมาอีกครับ เราจะมาถ่ายทำเก็บรีวิว แล้วจะให้ดูว่าอ้อยด้านหลังของเรานี้มันเป็นยังไงนะครับ สำหรับวันนี้เราทั้งสี่ท่านนะครับ แล้วก็อีกสามท่านที่อยู่เบื้องหลังของเราก็ฝากตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ นะ ผมคุณอ้นนะครับ พญาอ้นนะครับ เลี้ยงด้วงนะฮะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ท่าน ผอ. นะครับ แล้วก็
พี่แทน
คุณแทนนะครับ พี่แทนเราก็ฝากไว้นะฮะ นี่เราจะสร้างงานสร้างอาชีพให้กับเกษตรกรเนาะ ทั่วประเทศเลยนะครับ ก็ฝากไว้ในโซนของภาคอีสานเราก็เริ่มแล้วนะครับ ที่จะปักหลักปักหมุดไว้ให้ทุกท่านได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆ ของบริษัท ดิไอบอส อินเตอร์เทรดครับ ฝากไว้ครับ สำหรับวันนี้เราทั้งสี่ท่านนะครับ ทั้งหมดเบื้องหลังด้วย ล่ำลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถัดๆ ไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย